รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง ห้า วาไรตี้ อยู่กับแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะ เรามาพร้อมกับสาระและความบันเทิงมากมายเช่นเคย ที่จะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ สำหรับช่วงแรกวันนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องราวกฎหมายใกล้ตัวในช่วงรอบรู้เรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ รอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ คุณผู้ชมคะกับประเด็นที่เราคุยกันมาต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลากยาวมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กฎหมายใหม่นะคะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พอเราคุยกันประเด็นนี้กับท่านวิทยากร ปรากฏว่าคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก เราพยายามรวบรวมประเด็นร้อนๆที่วันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านวิทยากรนะคะ ช่วยกรุณาให้คำตอบ ได้รับเกียรติจากอาจารย์วิมลมาสกุลตานาคทิติ กรรมการผู้จัดการบริษัท พี ดี พี เอ Consultant and Training จำกัด และบริษัท Earn and Aim Win จำกัด รวมถึงยังเป็นกรรมการสมาคมโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นั่งเป็นวิทยากรในรายการ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านแบบโอ้โหแชทแตกจริงๆ ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับประเด็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพราะว่าเป็นกฎหมายใหม่ ยังไม่ค่อยรู้ ยังไม่ค่อยเข้าใจ เอาประเด็นแรกก่อนเลยดิฉันไล่ไปค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาว่า ในกรณีที่เราจะไปโทรตาม ไปขอเช็คชื่อ ไปขอเช็คเบอร์โทรของผู้อื่นเนี่ยทำได้ไหมคะ เหมือนเราแอบสืบ แอบโทรไปที่บริษัทที่องค์กรของเขาเนี่ยทำได้ไหมคะ ผิดกฎหมายไหมคะ
ค่ะ ถ้าพูดในฐานะของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลนะคะ หรือองค์กรหรือบริษัทนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยชัดแจ้งนะคะ เป็นหนังสือหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไม่สามารถให้ข้อมูลส่วนบุคคลได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีบุคคลภายนอกโทรมาว่าขอทราบนะคะ ชื่อนามสกุลนี้นะคะ อยู่ที่บริษัทนี้หรือเปล่า หรือขอเบอร์โทรเขานะคะ ในฐานะของเอ่อผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลในรูปแบบของนิติบุคคลนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมนะคะ จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในฐานะลูกจ้าง ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นกรณีแบบเราพิจารณาแล้วเราก็เกิดความเห็นใจสมมุตินะคะอย่างเช่น อุ๊ยคนนี้เขาป่วยอยากจะขอเบอร์แม่เพื่อติดต่อเขาหน่อยเป็นบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉิน เอช อาร์ เกิดความรู้สึกเห็นใจอยากจะให้ข้อมูลพอจะให้ได้ไหมคะ
ค่ะมีข้อยกเว้นตามข้อกฎหมายนะคะ ในส่วนของการให้ข้อมูลนะคะ เพื่อระงับเหตุอันตรายนะคะต่างๆนะคะต่อชีวิต เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ กับบุคคลอื่นต้องแท็กตัวบุคคลที่เราให้ข้อมูลให้ด้วยค่ะ ว่าเขาคือ
อืม
บุคคลที่สามารถให้ได้หรือเปล่า ว่าเขาเป็นอยู่ในรูปแบบของโรงพยาบาลนะคะ มูลนิธิ หรือเป็นข้อมูลอื่นใดที่เป็นข้อยกเว้นตามข้อกฎหมายค่ะ
ค่ะ อืมก็อันนี้ก็กฎหมายยกเว้นไว้ให้นะคะเพื่อให้ไม่เกิดอันตราย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะมีอีกข้อหนึ่งอันนี้ก็ใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นแฟนโทรมาตามหาเบอร์กิ๊กของสามีหรือว่าของแฟนตัวเองทำได้ไหมผิดกฎหมายไหมคะ
ค่ะ จริงๆ เขาทำได้ไหมนะคะ เขาว่าในส่วนของการสอบถามเขาทำได้ แต่นะคะในฐานะนิติบุคคลนะคะ หรือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลไม่สามารถให้ได้ค่ะ
อ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะ
ืม
ข้อตกลงขององค์กรหรือลักษณะความยินยอม ถ้าเราไม่ได้ระบุในสัญญานะคะ การให้ได้ต่อเมื่อต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะคะ ธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ อาจจะมีการสอบถามอย่างเช่นที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ มีกรณีที่สามีบางครั้งไปทานเหล้ากับเพื่อน แล้วหายไป
อืม
แล้วมาขอเบอร์ของหัวหน้างาน ภรรยาขอเบอร์ของหัวหน้างานถามว่านะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับองค์กรนั้นหรือไม่นะคะ ในฐานะของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ถือเป็นเรื่องส่วนตัว นะคะ
ค่ะ
และการให้ข้อมูลนั้นคือเน้นค่ะ ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ค่ะ
อืมเคลียร์ค่ะอาจารย์เคลียร์อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จริงๆเราหยิบยกมาพูดกันแต่ว่าไม่ได้ให้คุณผู้ชมแบบเหมือนเปิดช่องนะว่าไม่สามารถโทรไปตามเบอร์กิ๊กจากที่บริษัทได้อันนี้ไม่ส่งเสริมให้ทำนะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะขัดต่อเรื่องกฎหมายด้วยแล้วก็ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามด้วยไม่ส่งเสริมจริงแต่เราถามให้เพราะว่าถือว่าเป็นประเด็นสาธารณะเป็นประเด็นใกล้ตัวอ่ะข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอข้อมูลส่วนตัวเช่นข้อมูล statement เงินเดือนของลูกจ้างกับฝ่ายบุคคลได้ไหม
ค่ะ
กรณีเราจะไปกู้หนี้ยืมสินโดยเฉพาะหนี้นอกระบบหรือพวกบัตรเครดิตที่เขาจะเช็คเงินเดือนของเราอย่างเงี้ยค่ะโทรมาถามกับฝ่ายบุคคล
ค่ะ ถ้าในกรณีที่นะคะมีการโทรสอบถามฝ่ายบุคคล เนื่องจากว่าพรบฉบับนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นต้องได้รับความยินยอมบางครั้งค่ะในองค์กรเรานิติบุคคลเองนะคะ มีการขอหนังสือรับรองการทำงาน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ในเอกสารหนังสือและขอการขอนั้น ถ้าเรานะคะเป็นแบบฟอร์มที่บอกว่าสามารถให้ความยินยอมทางโทรศัพท์ได้
ค่ะ
และให้เพื่อธนาคารนี้เท่านั้น วัตถุประสงค์นะคะ ความยินยอมการให้ข้อมูลโดยวิธีใดนะคะ ถ้ามีการกรอกไว้นะคะ ลักษณะของ consent แล้วสามารถให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่า นะคะ เราออกหนังสือรับรองไปแล้ว แล้วเขาโทรมาสอบถามไม่สามารถอ้างนะคะ หรือสอบกลับไปยังผู้สอบถามได้ ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลส่วนบุคคลเรื่องเงินเดือนนะคะ หรือที่อยู่หรือข้อมูลอื่นใดที่จากการสอบถามนั้นได้ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้มาเรื่องของ Delivery บ้าง บริการ Delivery เป็นที่นิยมมากเลย โดยเฉพาะในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ปรากฏข่าวคราวหลายครั้งว่าบางครั้งค่ะ ผู้ให้บริการ Delivery ไปถึงบ้านของลูกค้าเสร็จปุ๊บ ก็เอาเรื่องบ้านของลูกค้าเนี่ยไปโพสต์ต่อ บางทีอาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ แต่มันกลายมาทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียงบ้าง อย่างเช่น ไปส่งของให้เขาแค่ราคานิดเดียว รู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย อะไรแบบนี้ หรือไปบ้านดารา
อืม
พวกบริการ Delivery ก็ไปโพสต์ว่า อุ๊ย ได้มาบ้านดารา โพสต์บ้านเขาอย่างงู้นอย่างนี้ แบบนี้ผิดไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ผิดค่ะ ผิดในฐานละเมิดด้วยค่ะ แล้วก็ผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเช่นกันนะคะ และผิดพรบคอมพิวเตอร์หากเป็นการโพสต์ออนไลน์นะคะ
โอ้กี่กระทงคะเนี่ย หลาย
สาม
หลายกระทง้สามเด้งเลย
น อยๆก็สามค่ะ ถ้าไม่ได้รับความยินยอมแล้วนะคะ เป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวเขา คือทุกคนเวลาเราโพสต์ออนไลน์อย่างเช่น เวลาเราไปส่งของบ้านดารา เขาจะรู้สถานที่อยู่ของบ้านดารานั้นทันทีนะคะ
ค่ะ
อาจจะเสี่ยงนะคะ ต่อการละเมิดในเรื่องอื่นๆตามมานะคะ
อ่า พวก stalker อย่างเงี้ย จริงๆเขาอาจจะอยากรู้บ้านดารา
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่รู้
ใช่ค่ะ
แต่บังเอิญว่า Delivery คุณจำเป็นต้องรู้
<chuckles>
คุณได้รู้โดยบังเอิญ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คุณเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้มันไม่ได้
ไม่ได้ใช่ค่ะ แล้วคนที่มีความผิดตามพรบฉบับนี้นะคะ ก็คือบริษัทองค์กรนั้นในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ
อืม
มีความรับผิดลำดับต้นค่ะ ส่วนนะคะ ผู้เผยแพร่หรือพนักงานท่านนั้นก็มีความรับผิดนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายคือกรณีของการถ่ายรูปดาราคนมีชื่อเสียงในสถานที่ต่างๆ เราบังเอิญไปเห็นดาราปุ๊บเราก็อยากถ่ายรูปเขา แล้วก็มาโพสต์ในที่สาธารณะ
ค่ะ
ทำได้ไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากดาราท่านนั้นนะคะ ลักษณะความยินยอมเข้าประเด็นนี้ด้วยค่ะ ก็คือเป็นหนังสือหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์
อืม
นะคะ หากพิสูจน์ได้นะคะ ลักษณะของเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รับความยินยอมนะคะ เป็นการละเมิดนะคะ สิทธิความเป็นส่วนตัวของเขานะคะ เอามาเผยแพร่ในสาธารณะไม่ได้ค่ะ
ค่ะ แต่ดิฉันเข้าใจว่ามันก็จะมีคำว่าดาราเป็นบุคคลสาธารณะมาให้ตีความกันอีกในแง่หนึ่งค่ะอาจารย์มีมุมมองยังไงคะ
ค่ะ ก็ถ้าในส่วนของมุมมองของนี้คือมันจะแตกต่างกันนะคะ ความเป็นส่วนตัวนะคะ เวลาเขาจะใช้ privacy ในส่วนของการใช้บริการในแต่ละบริการนะคะ การเปิดเผยหรือเอาข้อมูลเขามาเปิดเปิดเผย ก็ถือเป็นการเปิดเผยความเป็นส่วนตัว แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาไปงานนะคะ เป็นที่สาธารณะ ก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะคะ ต้องดู สถานที่การใช้บริการหรือกิจกรรมนั้นๆด้วยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้สมควรแก่เวลานะคะ เราพูดคุยกันมาประมาณนึงเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งถ้าว่ากันจริงมันคงมีรายละเอียดให้พูดคุยกันอีกเยอะแหละค่ะ ที่นำมาย้ำเตือนกันก็คือฝากความระมัดระวังในการที่จะโพสต์ในการที่จะแชร์ข้อมูลส่วนตัว รวมถึงข้อมูลของผู้อื่นในการที่เราจะหยิบยกมาใช้ด้วยนะคะ ถ้าระมัดระวังก็จะไม่เกิดกรณีพิพาทไม่เกิดปัญหา ไม่ต้องหยิบยกข้อกฎหมายมาตีความกันอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราฝากให้ย้ำเตือนระมัดระวังกันค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าช่วง Top ซี อี โอ จะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามกันค่ะ ช่อง ห้า วาไรตี้
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ช่อง ห้า วาไรตี้
เอาละคุณผู้ชมวันนี้ครับรายการช่อง ห้า วาไรตี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ไอคอนสยามครับเพราะว่าได้ยินที่นี่ว่ามีร้านดอกไม้ที่สวยมากๆ และก็เยอะมากๆด้วย ราคาก็สูงด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้จุดเด่นของร้านนี้ล่ะคืออะไร เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าฮะนี่ครับมาถึงแล้วกับร้านดอกไม้ราชาวดีฮะนี่เลย สวัสดีครับพี่ซูซี่ครับสวัสดีครับโอ้โหดอกไม้เยอะมากเลยครับพี่คือก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตถามว่าก่อนที่จะมาทำดอกไม้เนี่ยฮะพี่ซูซี่เคยทำอะไรมาก่อนไหมครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้พี่ทำหลายอย่างมากเลย
ครับ
นะคะตั้งแต่อยู่ที่อเมริกาก็ทำงานที่ World Bank
อื
นะคะแล้วก็มีร้านอาหารที่นั่นสองร้านร้านอาหารไทยร้านอาหารอเมริกัน
ม ครับ อ๋อ
พอกลับมาก็ไปช่วยทางเอ่อรัฐบาลบ้างนะคะไปเป็นที่ปรึกษาในรัฐสภาพวกนี้นะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกตำรวจทหาร
ครับ อืม โอ้แต่ว่าดูแต่ละอย่างดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับดอกไม้ได้เลยนะครับทำไมถึงอยู่ดีๆมาเป็นดอกไม้อะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนที่ชอบ by nature ผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ที่ทำไมถึงมาจับตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาขายดอกไม้เยอะแยะอย่างนี้
อ๋อครับ ครับ
นะจุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะขายแค่พวงมาลัย นะคะพวงมาลัยแล้วก็มากลายเป็นพวงมาลัยชาววังนะคะที่ทำได้ยากมาก
อืม ครับ โอ้โฮ สวยงามมาก
สาเหตุที่จะทำพวงมาลัยเนี่ยก็เพราะว่าพี่เป็นคนไหว้พระ
ครับ
นะคะแล้วก็หาซื้อพวงมาลัยเนี่ยหาซื้อได้ยากที่จะสวยๆ
อืม
บางครั้งเราก็ต้องสั่งจากในวังหรือไม่ก็ต้องสั่งจากอาจารย์จักรพันธ์นะคะเพราะว่าอาจารย์จักรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ได้รางวัล
อ๋อ ครับ
ที่หนึ่งของประเทศไทยในหลายรางวัลแล้วก็เลยมานั่งคิดกันว่าถ้าเผื่ออย่างนั้นทำไมเราไม่ทำดอกไม้ประดิษฐ์ที่ทำได้ยากมากนะคะการไหว้พระเนี่ยบางครั้งใช้ดอกไม้สดไหว้เดี๋ยวเดียวดอกไม้เหี่ยวแล้ว
อืม อ้อ ครับ ใช
หิ้งพระก็ไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาพวงมาลัยแบบนี้
่ ครับ
ตั้งไว้
อืม
แล้วก็ถ้าเผื่อมีพวงมาลัยสดก็ค่อยไปแซม
อา
นะคะค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนเดินเข้ามาเนี่ย คือ คือดอกไม้ประเภทไหนขายดีที่สุดครับ?
ต้องบอกว่ามันขายได้หมดทุกอย่างเพราะว่าคนเราเนี่ยชอบแตกต่างกัน
อืม อา
นะคะ บางคนก็ชอบดอกเอ่อ Peony บางคนก็ชอบดอกกุหลาบบางคนชอบทิวลิปบางคนก็เน้นว่าต้องเป็นกุหลาบไทยนะคะพวกฟาแรนหรืออะไรพวกนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ส่วนใหญ่คนที่มาที่เนี่ยจุดมุ่งหมายของเขาก็คือฝีมืองานไทยของเรา
อืม
ที่พี่ไม่ต้องการให้หายจากประเทศไทยเรา
ครับผม
นะคะเพราะเป็นงานที่เราต้องอนุรักษ์ไว้คนที่ทำเนี่ยยิ่งทีก็จะหายากขึ้นทุกครั้งเพราะมันต้องใช้เวลาทำอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ ครับ แล้วอย่างงี้ผมขออนุญาตถามว่าต่อพวงหนึ่งเนี่ยใช้เวลาในการทำนานไหมครับ
อันนี้ต้องให้อาจารย์ตอบเลยค่ะ
นานไหมครับอาจารย์ครับ?
ได้ครับผมก็เอ่อเวลาในทำการทำครับแล้วแต่ชนิดของมาลัยด้วยครับถ้า
ต้องให้อาจารย์ตอบ
ครับ
มาลัยรูปแบบที่ยากครับก็ใช้เวลาเกือบสองสัปดาห์เลยครับหรือบางชนิดเนี่ยใช้เวลาทำเป็นเดือนเลยครับเพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่การเพ้นสี
โอ้ ครับ
การทำเอ่อเตรียมผ้าอย่างเงี้ยเลยครับผม
เดี๋ยวแม่ขอยกตัวอย่างนะ
อ๋อก็ ได้ครับ
อย่างพวกนี้นะคะถ้าเผื่อเป็นดอกไม้สดเนี่ยเราก็ทำได้แต่ต้องใช้ดอกพุดทีละ
อืม ครับ
ดอกพุดสดใช่ครับผม
ดอก นะคะ
อืม
พวกนี้นะครับก็คือต้นแบบเนี่ยผมได้ทำเพื่อทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะครับ
ครับ
หรือสมเด็จพระเทพนะครับเราก็เอ่อหลังจากที่ทูลเกล้าถวายแล้วเนี่ยเอ่อคุณซูซี่เนี่ยได้มาเห็นเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นมาลัยที่สวยมากชนิดหนึ่งนะครับก็มีความละเอียดมากนะครับตั้งแต่การเตรียมเนี่ยคือดอกพุดนะครับต้อง
อืม
หุ้มหุ้มผ้าทีละดอก
โอ
หุ้มส้องชั้นนะครับคือข้างในเนี่ยเป็นแกนเอ่อพลาสติกเรามาหุ้มผ้าชั้นที่หนึ่งก่อนแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ใช้ผ้าโปร่งสีทองนะครับหรือเรียกว่าผ้าตาดนะครับหุ้มทับอีกชั้นหนึ่งครับผมแล้วค่อยเอามาร้อยทีละทีละก้านทีละก้าน
อ๋อ เจ็ด
อือ
จนได้เป็นพวงนะครับเฉพาะเตรียมเนี่ยครับดอกพุดดอกพุดหนึ่งพวงครับคือใช้ประมาณพันดอกเวลาเตรียมก็เฉพาะเตรียมดอกพุดหุ้มผ้าครับก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยครับผมกว่าจะเสร็จนะครับ
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ โอ้โฮก็ตีว่าประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ แค่ แค่ แค่เตรียม
ใช่
แค่
ของอย่าง
ครับแค่เตรียม
เตรียม
เดียวเอง
ของใช่ครับผม
ใช่
โอ้โฮ เพราะดูงานแบบปราณีตมาก คือ คือดูผ่าน ๆ นี่คือแบบว่าของจริงแน่นอน แต่พอมาดูแบบ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ นี่ดอกไม้ประดิษฐ์
นี่คือ จำลองจากของสดครับของสดเราก็ทำได้ในรูปแบบนี้
ครับ
เหมือน
เลยครับ
อืม
เลยเออ
ผมเหมือนเลย
อา
ใช่
ครับผม
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของจุดเด่นของร้านนี้ที่ลูกค้าเข้าเลย ที่แบบลูกค้าเห็นแล้วปุ๊บต้องเข้าเลยนี่คืออะไรครับ?
ก็คือ พี่พยายามอนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ
ครับ
พี่ยังไงไงพี่รักประเทศไทยมาก
อืม
รักคนไทยรักฝีมือคนไทย เพราะฉะนั้นร้านของพี่ก็ต้องทำสัญลักษณ์ให้เหมือนไทยนะคะเอาโดยเฉพาะจุดนี้จะเป็นจุดที่ต่างชาติมานะถ้าเผื่อเขามาเห็นเนี่ยเขาจะประทับใจในความเป็นไทยของเรา
ครับ อาวัฒนธรรมของเราทั้งนั้นเลยเห็นผม
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ
ผมเห็นด้านข้าง ๆ นี่ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวพี่ซี่รบกวนพานำดูหน่อยครับ
ใช่
โอ้โฮ อันนี้
อันนี้เป็นการจำลองชุดพานขันหมากครับ
ครับ
ของสดมีรูปแบบนี้แล้วก็จำลองเป็นงานประดิษฐ์จากผ้าครับผม
อืม โอ้โฮ นี่คือจำลองทุกอย่างเลยครบเลย
ใช่ครับผมก็พวกนี้ก็คือเป็นฝีมือของนักศึกษาที่เรียนในสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ศึกษาครับที่ผมสอนอยู่ครับแล้ว
อ๋อ
คุณเซซี่ให้การสนับสนุนครับนำมาโชว์นำมาเอ่อผลิตภัณฑ์จากผลงานนักศึกษาเป็นการสร้างเอ่อรายได้ให้กับนักศึกษาในระหว่างเรียนด้วยครับผม
ครับผม อืม
อย่างพวงมาลัยของเราอ่ะก็ให้นักศึกษาทำ
ใช่ครับ
ครับ
นะคะเพื่อที่นักศึกษาเนี่ยจะได้รู้ว่างานเขาเนี่ยเขาเรียนไปเนี่ยมันมีอาชีพที่ต่อเนื่องได้แน่นอน
อืม
ครับ
นะแล้วก็การตอบรับของคนเนี่ยแยะมากอาจารย์ผลิตให้ไม่ทัน
อืม ครับ
<laughs> ใช่ครับผมคือขายดีจนแบบผลิตให้ไม่ทันเลยครับทั้ง
<laughs> โอ้โฮ คิวนี่คือต้องจองล่วงหน้าเลยไหมครับเนี่ย?
ก็อย่างเช่นสมมุติว่าพวงมาลัยพวงหนึ่งครับใช้เวลาผลิตประมาณสามสัปดาห์ก็
ครับ
ต้องจองกัน
ถ้าคนที่สั่งพวงที่ห้าก็คูณสามสัปดาห์ไปเลยครับ
โอ้โฮ ก็คูณต่อเนื่องไป
<laughs> แต่ว่าใช่ครับแต่ว่าเราก็ถ้าถ้ามีออเดอร์ถ้าสั่งมาถ้าต้องการจริงๆเนี่ยคือสั่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรามี
อืม
มีของที่หน้าร้านสามารถมาเลือกได้เลยอย่างเงี้ยครับผมถ้าถ้าถ้าไม่รีบนะครับผม
อ๋อ ครับผม
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเรียนให้ทราบนะคะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยมาถึงบอกอยากขอสั่งซื้อสั่งทำพี่ก็บอกเขาบอกอาจารย์เราไม่ต้องให้เขาทำดีกว่าเขาทำไปเขาใช้แค่หนเดียว
อืม
เอาไปเก็บเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เช่าเอา
ครับ อ๋อเช่าก็ได้เหมือนกัน
นะคะ ให้เช่านะคะก็จะได้เอาเงินนี้ให้กับทางโรงเรียนหรือว่านักศึกษาที่ทำงานอันนี้ด้วยนะคะ
อืม ดอกไม้ต่างประเทศของที่นี่ครับ มีประมาณกี่ชนิด มีกี่แบบ และอันไหนขายดีบ้างครับ?
ของเราที่นำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดอกกุหลาบณตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงวาเลนไทน์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เรานำเข้ามาเนี่ยจะเป็นเกรดพรีเมียมไซส์พิเศษทั้งหมดเลยครับถ้าดอกกุหลาบของเราเนี่ยความพิเศษของเราอีกหนึ่งอย่างคือมีกลิ่นหอมนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อมีกลิ่นด้วย
ใช่เป็นที่แรกเลยนะครับที่ทำดอกไม้ประดิษฐ์ที่เป็นไซส์ใหญ่พิเศษแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ
ครับนี่ นี่ อย่าง อย่างคุณผู้ชมถ้าเห็นภาพตรงนี้
เดี๋ยวผมให้ดู เนื้อสัมผัสของกุหลาบเองเนี่ยเวลาสัมผัสแล้วอะเหมือนจริงครับ
ครับผมขออนุญาต เงี้ย อ๋อ ใช่ มันมีความนุ่มๆ
ใช่ใช่
มันดูเหมือนเป็นแบบ
มันจะเป็นของจริงใช่
เหมือนใบจริงเลยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วคือเมื่อกี้ใกล้ ๆ กลิ่นหอมออกมาเลย
ถูกต้องครับจะมีกลิ่นของกุหลาบด้วยนะครับซึ่งพิเศษมีแค่ที่นี่เท่านั้นนะครับ
อ๋อ ครับ พี่ซูซี่ครับใกล้ช่วงวาเลนไทน์แบบนี้แน่นอนว่าคนก็ต้องหาดอกไม้สวยๆแบบนี้ถ้าที่นี่เองมีดอกไม้โดยเฉพาะกุหลาบเนี่ยกี่แบบกี่ประเภทบ้างฮะ
กุหลาบนี่มีเยอะมากเลยใช่ไหมอาม
กุหลาบเรามีมากกว่า สิบ แบบนะครับ ณตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลายไซซ์ด้วยครับ แล้วก็ความพิเศษก็แต่ละแบบก็จะต่างกันไปครับ
อืม
จะมีตั้งแต่ไซซ์เล็กแบบนี้เลย
อ๋อ
ไซซ์ใหญ่แบบนี้เลยก็มีครับ
ครับอ่าอาจจะเอาไซซ์ใหญ่ดอกเดียวเป้งๆแบบนี้เลยก็ได้
ใช่ครับ อันนี้ก็เด่นมาก
อันนี้พูดถึงกุหลาบประดิษฐ์แต่ดอกไม้สดเราก็มีด้วยนะ
ถ้าดอกไม้สดเรา สดของเราเนี่ยก็มีแบบนำเข้านะครับ มีจากจีน จากฮอลแลนด์นะครับ ปีนี้ครับ ได้มาจากหลายประเทศเลย
อ๋อ
แล้วก็เป็นไซซ์พิเศษทั้งนั้นเลยครับ
หลาย ครับแล้วอย่างงี้ใกล้ๆอย่างเงี้ยต้องสั่งจองล่วงหน้านานแค่ไหนไหมครับ
ต้องจองค่ะเพราะตอนนี้กุหลาบหายากมากนะคะการที่นำเข้าจากต่างประเทศก็ยาก
อืม อืม
นะคะราคาก็อาจจะแพงกว่าปีก่อน
ครับ
นะคะแต่ว่าพวกเราก็เตรียมพร้อมว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะได้พวกกุหลาบที่เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
เราก็เตรียมไว้แบบทุกอย่างแต่ว่ามันเหมือนมากเหมือน
ด้วย trend
ครับ
ของจริงมาก
ที่เปลี่ยนไปด้วยครับ ดอกไม้สดเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าดอกไม้ สประดิษฐ์เนี่ยอยู่ได้ตลอด
ใช่
แล้วก็เราก็ยังให้ความสำคัญกับ เอ่อ รายละเอียดของมัน แม้กระทั่งกลิ่นหรือว่า
เนี่ยขอขออนุญาตขออนุญาตจับ
texture ของมันเองก็เหมือนจริงครับใช่
เออมันเหมือนจริงๆคุณผู้ชมมันเหมือนมากและกลิ่นหอมมากๆคือตอนแรกก็คิดเดินเข้ามาถึงปุ๊บเอ๊ะกลิ่นดอกกุหลาบนี่มันดอกกุหลาบจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
รู้สึกเราเป็นแห่งแรกนะที่สร้างกลิ่นอันนี้ให้กุหลาบ
ที่แรกเลยครับที่เรามีกุหลาบเหมือนจริง
อา
และก็กลิ่นเหมือนจริงด้วย
ครับโอ้โฮนี่เพราะฉะนั้นมีหลากหลายรูปแบบในการที่จะเลือกจัดเลยอาจจะจัดเป็นแบบเป็นบล็อกแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเป็นเซตงี้ก็ได้หรือจะเป็นช่อแบบนี้หรือจะดอกเดียวหรือจะเอาแบบใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่แล้วแต่คนต้องการ
ก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่คนความ
ใหญ่แค่
อ่า
ต้องการด้วย
ไหนเราก็ทำให้ได้เลยครับ
ใช่
อาเพราะฉะนั้นครับใครที่กำลังหาดอกไม้ในช่วงวาเลนไทน์แบบนี้ฝากที่นี่ไว้ด้วยครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่บอกเลยว่าจุดเด่นสำคัญอย่างที่บอกไปว่าถึงจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์แต่ texture เหมือนจริงและกลิ่นหอมเหมือนของจริงมากๆพี่ซูซี่ย้ำอีกทีอีกทีหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางรวมถึงสาขาด้วยครับ
อ๋อก็เชิญไปได้ที่สยามพารากอนนะคะชั้น จี ตรงหน้าโกเมนะคะเราจะมีสองจุดอยู่ตรงนั้นเราจะขายดอกไม้วาเลนไทน์เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่แล้วตรงนี้เราก็จะมีอยู่สามจุดเช่นเดียวกันนะคะเราเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะเพราะว่าคนก็ให้การต้อนรับอย่างดี
ครับ
มาซื้อมาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่หลายรายนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้พี่อยากจะมอบ
อา
ช่อนี้นะ
ครับ
อ่าให้
โอ้โฮขอบคุณครับสวยงามมากๆคุณผู้ชม
นะคะ เป็นช่อแรกวาเลนไทน์ที่พี่มอบมาให้หนุ่ม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในปีนี้นะคะ
อาเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมใครกำลังหาดอกไม้สวยๆโดยเฉพาะในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้สองสาขาสามารถไปได้เลยแต่ทางที่ดีสั่งจองไว้ล่วงหน้ารับรองว่าคุณจะได้ดอกไม้สวยๆไปมอบให้กับคนที่คุณรักได้แน่นอนครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ อย่างไรก็ตามขอฝากความห่วงใยถึงสุขภาพของทุกท่านด้วยนะคะ ดูแลรักษาตนเองให้ปลอดภัย สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคม สัปดาห์หน้าพบกันใหม่เวลาเดิมนะคะ วันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีกับดิฉันแตงกวาธนัญญา วันนี้สวัสดีค่ะ